พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทาน ภัตตาหาร ถวายผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และ พระนิสิตของ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน ขอถวายอนุโมทนาบุญในพระราชกุศลด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และขอถวายพระพร ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและพระราชกุศลธรรมจริยา จงอภิบาลรักษาสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ให้ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยเสด็จสถิตเป็นมิ่งขวัญหลักชัยแห่งราชอาณาจักรไทยตราบจิรัฐิติกาล His Majesty King มหาวชิราลงกรณพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว is graciously devoted to offer food to monks, administrators, lecturers, staff, and the students of M C U Wang Noi District, Ayutthaya Province. From the twenty-first November two thousand twenty-one up to the present, humbly rejoice in the royal merits with the grateful feelings in the incomparable royal grace, and humbly wish His Majesty the King a great protection of the triple gems and uncountable fruits of alms. May His Majesty the King ever prosper with the four glorious blessings, be esteemed and revered for the kingdom of Thailand. Long live His Majesty the King. วันนี้มีคณะท่านเจ้าภาพที่มีจิตศรัทธาได้ มาถวาย ภัตตาหารแด่ผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และพระนิสิต ของมหาจุฬาโดยเสด็จพระราชกุศล ประกอบด้วย คณะที่หนึ่งเป็นคณะของมูลนิธิธรรมะ Voice for Animals Thailand ดี วี เอ Thailand บริจาควันนี้บริจาคปัจจัยเป็นค่าภัตตาหารเป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท โดยคุณพรอาภา ถาวรวัฒน์ นายกสโมสรโรตารี่นครนายกและทีมงาน ร่วมเป็นเจ้าภาพถวายผลไม้ นอกจากนั้นได้มา สอนแม่ครัวมจรทำอาหารเมนูสุขภาพ ไร้เนื้อสัตว์เพื่อปรับสมดุลร่างกายให้พระสงฆ์มีสุขภาพที่ดีงามยั่งยืน ขออนุโมทนาบุญกับคณะ สโมสรโรตารี่นครนายกมูลนิธิธรรมะ Voice for Animals Thailand นะวันนี้วิทยากรก็คือดรชิ ระถาวรทวัฒน์โค้ชแบงค์กรรมการมูลนิธิ ดี วี เอ Thailand นะขออนุโมทนาบุญ คณะ ที่สองเป็นคณะของ พระราชพุทธิวิเทศ เจ้าวาด วัดพุทธรังสีไมอามี่ประเทศสหรัฐ อเมริกา วันนี้บริจาค ปัจจัยเป็นค่าภัตตาหารเป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่น บาท พร้อมกันนั้นคุณ สุรหงษ์หวังแสงอรุณซึ่งเป็น ญาติโยมคนไทยในสหรัฐอเมริกาอุปถัมภ์วัดในสหรัฐอเมริกาอยู่ที่เมืองฮิวสตัน รัฐเท็กซัส วันนี้นอกจากได้นำปัจจัยจากท่านเจ้าคุณพระราชพุทธิวิเทศเจ้าวาดวัดพุทธรังสีไมอามี่มาจำนวน หนึ่งหมื่น บาทแล้วก็บริจาค ปัจจัยร่วมสมทบเป็นค่าภัตตาหารเป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่น บาทรวมเป็นเงินทั้งสิ้น สองหมื่น บาท ขออนุโมทนาบุญ Uh, today we have two uh, group of the lay Buddhist supporter who come to uh, donate the money to provide the lunch for us along with the grateful, uh, along with the royal grace. Uh, the, it is uh, the, the first group is the group of the Tham, uh, group of uh, Tham um, uh, Foundation the Dhamma Voice for Animals Thailand or D V A uh, Thailand uh, led by uh, คุณกร คุณพรอาภาถาวร uh, Thawat uh, today donate uh, fifteen thousand baht to provide the lunch for us. This is the first group. The second group is the group of uh, Venerable พระราชพุทธิวิเทศ the Abbot of วัดพุทธรังสี Miami U S A uh, donate ten thousand baht, and also คุณสุรหงษ์หวังแสงอรุณ uh, lay uh, woman uh, Thai layman in U uh, uh, stay in U S A today, apart from uh, have um, uh, uh, apart from having brought ten thousand baht from Venerable พระราชพุทธิวิเทศ he herself donate ten thousand baht. The grand total uh, donate twenty thousand baht today to provide the lunch for us. So from now on, concentrate our mind to give blessing to them all for being happiness, for being happy, prosperous, uh, peaceful and successful in their daily routine together. เดี๋ยวรับพรจากพระสงฆ์เป็นภาษาบาลีนะพระสงฆ์จะให้พรกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลก่อนแล้วก็ตั้งจิตปรารถนาเพื่อความเจริญเรื่องเรืองเย็นสุขสืบต่อไป
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มุ่งมั่นผลิตบัณฑิตเพื่อสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้มีคุณภาพประสิทธิภาพ และมีความมั่นคง มาร่วมรักษาพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ตลอดไป ด้วยการเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณรจำนวน หนึ่งพัน รูป ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา